ติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมา
สัมพุทโธวิชชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรม
หลวงปู่มหาศิลายกย่องเด้อองค์นี้แท้เด้อของแท้เนี่ยเป็นเพชรอีสาน นะครับมาถวายหลวงพ่อสันได้ตลอดปีละ ไทยธรรมของท่านเจ้าคุณนี่งดงาม วันนี้ทราบว่า นะครับ พระเดชพระคุณ นะครับ ท่านพลตรีหญิงท่านผู้หญิงอ่อนอนงนะครับได้มี ความศรัทธาในพระเดชพระคุณนะได้โปรดให้ เชิญไทยธรรมมาถวายในวันนี้เป็นพิเศษครับก็ในช่วงอีกไม่กี่ ตอนเช้านี่แหละครับวันนี้ก็เนื่องด้วยเป็น วันสอบทำสนามหลวงเป็นวันสุดท้ายนะครับ ดังนั้นก็พระสงฆ์จะต้องเข้าสู่สนามสอบในเวลาก่อนเที่ยงนะครับดังนั้นเราทุกคนก็ที่ไม่ได้เตรียมอะไรมานะเตรียมกายเตรียมใจ เพราะนั้นก็ถือว่าพระสงฆ์นั้นที่ท่านนุ่งสบงทรงจีวรเนี่ยหลวงพ่อทุกองค์นั้นเหมือนแบกพระไตรปิฎกไว้ ผ้าสบงเหมือนพระสูตรตันตปิฎกเนี่ยที่มาสังอังคุ ผ้าจีวรผ้าห่มเพิ่นนี่คือพระวินัยอันหลวงพ่อบ่มีสบงจีวรนี่ที่อยู่จังไดเนาะ นะครับสาธุชนทั้งหลายเนี่ยทั้งหญิงทั้งชาย ทั้งหนุ่มทั้งที่อายุมากอายุน้อยก็ถือว่า100 ล้านทุกคนนะ วันนี้มาทำบุญให้ได้300ร้อยกายวาจาให้เป็นศีล ร้อยใจให้เป็นสมาธิร้อยความเห็นให้เป็นปัญญา เพราะนั้นการในพระไตรปิฎกยกมานะในฐานะผมได้อ่านได้ศึกษาจนจบนะปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกนี่เราก็สังเกตว่าบุญอะไรที่ยิ่งใหญ่คือบุญตักบาตร ถือว่ามีแรกคือพระองค์นั้นเป็นผู้ทรงปัญญาคุณตรัสรู้เองโดยชอบ แล้วก็ทรงไว้ซึ่งพระบริสุทธิคุณบริสุทธิ์หมดจด คุณที่สามคือ พระโพธิคุณ แล้วก็พระคุณพ่อนั้นมีลูกศิษย์มากมายญาติโยมนะครับมีครบประมาณกี่องค์ หลวงพ่อไปบวชที่เราที่อยู่ ที่สถานคนต่างๆ เพราะว่าเป็น ถูกต้อง เรียกว่า ปัจจัยของเราเนี่ยมันเนี่ยปัจจัยเป็นผ้าไตรจีวรเป็นอาหารการฉัน แล้วก็เป็นที่อยู่อาศัย และก็เป็นโอสถ เป็นโอสถก็คือรักษาโรคนะครับ
กราบขอบพระคุณค่ะท่านค่ะ เมตตา เช้าวันนี้วันที่ 10 พฤศจิกายน
โอ้โห ได้สิ
มาใส่กับหนูเปล่า
ได้
มาเลย มาเลย
ขออนุญาต
ใส่คนเดียว มาเลยค่ะ มาใส่กันเลย
เดี๋ยว ลุง ลุง เอาไว้ข้างหลังเลยนะ เอาไว้ข้างหลัง
เอามือหน่อยดิ โอเค ถอยมา โอเค
รับบิณฑบาต
โอ้ย ขอโทษ โทษ
10 รูปโยม อยู่ข้างหลังเยอะ
พี่หลับ แล้วพี่ค่อยไปขายกันเอง
อนุโมทนาครับ สาธุครับ
ครับ หมดแล้วครับ อันนี้ก็โยมผม
ไป ไม่เป็นไร
เจมส์ จะมาเอาไปดิ
ไปเรียนแล้ว
ตังก็ได้ครับ
บ้าเปล่าครับ
พี่วางนี่ก่อนนะ
สงฆ์นะครับงดงามพระไทยก็มีพระจีน เพราะนั้นที่เขตสัมพันธวงศ์นี้ไม่ใช่มีเฉพาะ มหายานไม่ใช่มีเฉพาะเถรวาทคือหินยาน มหายานยานใหญ่มาเลยนะครับก็เป็นจีนนิกายอนัมนิกายวัดเต็งนายี่อยู่ไม่ไกลเดินไปก็เหนื่อยนิดหนึ่งนะ วัดบางกอนกมราวาสหลวงปู่เวิร์นเรียบร้อยแล้วหลวงปู่เราพาหลวงปู่ไปพำนัก หลวงปู่เวิร์นภาคเหนือนั้นใจงามอีสานใจดี ภาคใต้ใจอุดมสมบูรณ์ภาคกลางนี่เป็นถิ่นจอมไทย อยากจะได้ตำแหน่งใหญ่ๆต้องมาตักบาตรใจกลางมหานคร เขตสัมพันธวงศ์นั้นได้ชื่อว่า เป็นเขตของเจ้าสัวนายห้างผู้มั่งคั่งคนที่รวยๆ ต้องมาเริ่มจับสตาร์ทที่ตรงนี้เขตเล็กที่มียึดเศรษฐกิจดี ก็มีสามทองคำมีหลวงพ่อทองคำ มีร้านทอง ก็วัฒนธรรมการสายสัมพันธ์ที่ยิ่งใหญ่ในหลวงราชินีเกษตร สายสัมพันธ์ที่สมัยพลตรีหม่อมหลวงพิพิธปราโมช ไปจับมือกับประธานเหมาไม่นานประธานเหมาก็ถึงแก่อสัญกรรม นายกของเราไม่ใช่ธรรมดานะนายกคนที่12พลตรีหม่อมราช